นี่ครับเพื่อนๆเวลาที่เรา ประกอบเสร็จนะครับเราต้องเทสน้ำมันก่อนนะครับว่าน้ำมันเครื่องมันไหล ดีหรือเปล่านะครับมันฉีดดีหรือเปล่านะครับตัวนี้มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เปิดน็อตตรงนี้มาแล้ว ก็จะสตาร์ทเท้าดูนะครับว่าน้ำมันเครื่องนะครับพุ่งออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้าน้ำมันเครื่อง พุ่งออกมาแสดงว่าปกตินะครับแต่ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ไหลนี่เราต้องทำการแก้ไขนะครับเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเท้าดูกันนะครับ นี่ครับเพื่อน อันนี้คือว่าถ้าปั๊มน้ำมันมันปกตินะครับ มันจะมีน้ำมันเครื่องไหลออกมานะครับ แต่ถ้าเราเปิดแล้วน้ำมันเครื่องไม่ไหลออกมานี่ จะต้องได้ทำการแก้ไขใหม่นะครับ อันนี้คือว่า น้ำมันเครื่องฉีดปกติดีอยู่นะครับ แล้วก็จะปิดฝาไว้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเช็ค ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับก่อนที่เราจะประกอบเครื่อง เข้าไปที่รถอีกทีนะครับ เช็คเพื่อความมั่นใจก่อนนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือว่าโอเคนะครับน้ำมันเครื่องไหลน้ำมันเครื่องฉีดดีอยู่นะครับผม ก็อันนี้ก็จะเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ เครื่องของ ยามาฮ่า มีโอ นะครับ คันนี้นะครับ